1เป้าหมายสูงเกินไป 2มึงสงสารตัวเอง โดนแฟนทิ้งจีบไม่ติดโดนเท พ่อแม่มึงด่า ครูแกล้งมึงเพื่อนทรยศมึง อะไรก็ตามสอบไม่ติดคะแนนไม่ดีเพื่อนในห้องเก่งกว่ามึง นะ อะไรก็ตามเนี่ยที่เกิดขึ้นกับชีวิตมึงอะ แล้วมึงรู้สึกสงสารตัวเอง เฮ้ย ทำไมเขาต้องทิ้งเราไปวะ ทำไม ช่างแม่งละ ไม่ต้องไปสอบแม่งเลยไอ้เหี้ยดูทีวีแม่งเลยออกไปกินเหล้าแม่งเลย มึงกำลังสงสารตัวเอง นะแล้วกูจะบอกให้ถ้ามึงสงสารตัวเองอยู่มึงสอบไม่ติดมามึงคะแนนไม่ดี เมียมึงทิ้งมึงผัวมึงทิ้งมึง พ่อแม่ไม่ support มึงเหี้ยอะไรก็ตามอ่ะ แล้วมึงรู้สึกว่าช่างแม่งกับชีวิตกูจะบอกให้นะไม่มีใครแคร์ชีวิตมึงเท่ากับตัวมึงเองถ้ามึงยังไม่แคร์ตัวมึงเองไม่มีใครแคร์มึงแล้ว นะ มึงถูกแล้วแหละ มึงถูกแล้วแหละถ้ามึงจะอ่อนแอขนาดนั้นถ้ามึงจะอ่อนแอพอที่แบบโหแฟนทิ้งมึงแล้วมึงต้องชีวิตมึงพังอ่ะเพื่อนกูหลายคนเป็นแฟนทิ้งหันไปดูกัญชาหันไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งชีวิตแม่งพัง ฮะ ถ้ามึงสงสารตัวเองมันจบกูจะบอกให้ไม่มีใครเลยนะแคร์มึง ถ้ามึงไม่แคร์ตัวเอง โอเคไหม นะ วิธีแก้คืออะไร ถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนแบบนี้นะ มึงมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่ทำให้มึงรู้สึกว่า กูเศร้าจังเลยว่ะกูไม่อยากไปต่อแล้วกูไม่อยากออกมาทำงานกูไม่อยากตื่นขึ้นมาอะไรแล้วอะ ฮะ มึงจำไว้เลยนะ ไม่มีใครแคร์มึงเท่าตัวมึงเอง วิธีแก้คือมึงจะต้องตั้งเป้าหมายของมึงให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้โฟกัสที่เป้าหมายอย่าโฟกัสที่อดีตถ้ามึงไปโฟกัสที่อดีตทำไมเขาต้องทิ้งเราไปวะ ทำไมเขาต้องทิ้งเราไปวะโอเคกูเข้าใจมึงร้องไห้ได้1อาทิตย์โอเคแต่บางคนแม่งร้องไห้เป็นปีจนแม่งไม่กลับมาแล้ว นะโฟกัสว่าวันนี้มึงจะทำอะไรให้ชีวิตมึงดีขึ้นสุดท้ายแล้วมันก็คือวิธีทางเดิมคือมึงต้องย่อยเป้าหมายของมึง ย่อยเป้าหมายของมึง แล้วทำรายวัน นะ คนเรามันคิดได้อย่างเดียวถ้ามึงไปคิดเรื่องอดีตไปคิดเรื่องสงสารตัวเองไปคิดเรื่องทำไมเขาต้องทิ้งเราไปทำไมเขาต้องด่าเราทำไมคนนี้ต้องทรยศเราทำไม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  ถ้ามึงไปคิดอย่างนั้นอะ ชีวิตมึงจะไม่ไปไหนนะมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรวันนี้ ให้มันถึงเป้าหมายของมึงมากขึ้น